ครับชื่อสิริศักดิ์พรหมดวงครับ หมายเลข 13 ของทีมพามแบงค็อกครับ
เล่นตำแหน่งไหนครับ
ตำแหน่งกองกลางครับผม
ครับปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้อายุ 25 ปีครับ
ครับวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
เกิดการฝนมันตกแล้วทำให้สนามมันแฉะครับ ก็เลยเขาก็ประชุมกันว่าสนามมันไม่พร้อมใช้งานครับ
ครับแล้วส่วนตัวเราเสียดายไหมครับที่ไม่ได้เล่นในวันนี้
ก็ นิดหน่อยครับก็คือก็เตรียมมาดีแต่ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับสภาพอากาศคือฝนตก ก็คือก็ต้องยอมรับตามสภาพอากาศครับ
ครับ แล้วเรา การฝึกซ้อมในทีมอะครับเราตรงนี้เรามีการซ้อมยังไงบ้าง
ฝึกซ้อมในทีมคือตอนนี้คือทุกคนในทีมฝึกซ้อมมัน ก็โอเคครับโอเคจากวันแรกที่มาคือทุกคนตั้งใจฝึกซ้อมมุ่งมั่นคือ อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดก็คือทีมเราเป็นทีมน้องใหม่เพิ่งตั้งทีมขึ้นมาด้วยครับ
อันนี้คือเราเล่นอยู่กับพรามมาตลอดเลยไหมครับ
เพิ่งมาเล่น
เพิ่งมา
ปีนี้ครับผมปีนี้คือทีมเราเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาในปีนี้ครับ
ครับ อยู่กับโค้ชจุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับอาจารย์ก็ใส่รายละเอียดให้ต่อคนได้ดีครับแล้วก็มีการเน้น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับเป็นหลักครับคือแล้วก็ให้ ข้อคิดผู้เล่นอยู่ตลอดเวลาครับ การที่จะเป็นนักฟุตบอลครับผม
เราฟุตบอลไทยครับตอนนี้สำหรับเราอ่ะเรามีการวางแผนการชีวิตของเราว่าเราอยากไปเล่นถึงจุดไหนครับ
ฟุตบอลไทยนี่คือ อยากไปเล่นส่วนตัวผมเนี่ยอยาก ไปเล่นลีกสูงสุดสักครั้งครับผม
คือ Thaileague
ก็คือ ใช่ครับอยากมี Thaileague ครับผมอยาก
ครับมีทีมที่เราอยากไปไหมครับหรือว่าแล้วแต่
ก็คือแล้วแต่โชคชะตาครับผม
โอเคสุดท้ายให้ฝากแฟนบอลนิดนึงครับ
ครับฝากแฟนบอลนะครับ ทีมเราเป็นทีมน้องใหม่นะครับ เพิ่งก่อตั้งกันก็คือถ้าเกิด ยังไม่มีทีมไหนเชียร์ก็คือลองหันมาเชียร์พวกเราลองมาดูพวกเราเล่นครับคือพวกเราเล่นฟุตบอลกันอย่างเดียวครับเล่นฟุตบอลเล่นด้วยสปิริตทีมครับผมไม่มีซูเปอร์สตาร์ครับทีมเราเล่นด้วยกัน ใช้ สปิริตทีมเข้าสู้ครับผู้สู้ครับ
แล้วส่วนตัวเราตอนนี้เราปรับตัวเข้ากับทีมได้ยัง
ก็ปรับตัวได้ เยอะขึ้นแล้วครับพี่ก็คือแบบ น้องๆทุกคนช่วยกันก็ ส่วนตัวผมเองก็ เป็นคล้ายๆเป็นรุ่นพี่ในทีมก็แบบพยายามบอกน้องๆว่าช่วยกันเล่นช่วยกันหน่อยครับ
แล้วเราเคยเล่นทีมไหนมาบ้าง
ส่วนตัวผมเคยเล่นเกษตรศาสตร์ครับแล้วก็ TTMFC ครับม.ราชพฤกษ์ครับผมอัสสัมชัญยูไนเต็ดครับแล้วก็มา แล้วก็ชัยนาทยูไนเต็ดที่
อ่า
ครับแล้วก็มาพามแบงค็อกครับ